Keyword สำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอยู่ในคลิปนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า keyword นั้นกุญแจนั้น คืออะไร ขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงกันเอ่ย ห้าดาบกันเลยทีเดียว มันเหมือนว่าคุณอาจจะเหนื่อยกับอะไรบางอย่าง อาจจะเหนื่อยกับงาน อาจจะเหนื่อยกับคน อาจจะเหนื่อยกับความคิดของตัวเองนะคะ อาจจะตีกันกับตัวเองอยู่ในหัว คุณรู้สึกเหนื่อย คุณอยากจะยอมแพ้ค่ะ แต่คุณก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่รอคุณอยู่ หรือคนข้างหลังกำลังรอความหวังจากคุณอยู่นะคะ คุณกำลังอาจจะคิดว่า เออ แล้วถ้าจะสู้ต่อหรือจะเดินต่อจะยังไงต่อดีนะคะ ห้าดาบ คือเป็นคนที่กำลังคิด คิดไปข้างหน้าต่อ แต่ตอนนี้อาจจะหยุดพักบ้าง รู้สึกเหนื่อยมากๆนะคะ แสงสว่างแห่งความหวังก็ยังมีอยู่นะ ฉะนั้นถ้าคุณเหนื่อยก็พักได้นะคะ แล้วก็เดินต่ออย่าท้อนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เรามาดูว่า keyword ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณคืออะไร สองเหรียญ Two of Pentacles เดี๋ยวเราเปิดให้ครบแล้วมาอ่านพร้อมกัน โอ้โห Eight of Cups ค่ะ หนึ่งถ้วย หกเหรียญค่ะ keyword สำคัญนะ ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ สองเหรียญ Two of Pentacles คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจ ขอให้คุณมีเป้าหมาย ขอให้คุณอย่าโลเล keyword คือคุณต้องมุ่งมั่นตั้งใจโฟกัส อย่าโลเล ถ้าคุณจะทำสิ่งใดก็ขอให้โฟกัสสิ่งนั้น ขอให้จิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นนะคะ ถ้าเป็นพลังจิตใต้สำนึกก็คือ จิตอยู่ที่ไหน พลังของคุณจะอยู่ที่นั่นนะคะ ฉะนั้นคุณอยากให้สิ่งไหนสำเร็จ คุณอยากให้สิ่งไหนเติบโต คุณอยากให้สิ่งไหนเปลี่ยนแปลง คุณจงโฟกัสเรื่องนั้นๆนะคะ เห็นไหมมันมีสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะ สองเหรียญ มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน บางทีมีการโยกย้ายด้วยนะคะ keyword โฟกัสนะ Eight of Cups นะคะ keyword ก็คือคุณจะต้องรักตัวเองค่ะ เติมเต็มตัวเองก่อน รักตัวเองเมตตาตัวเองนะคะ แล้วคุณจะรักคนอื่นเมตตาคนอื่น โดยที่คุณไม่ได้คาดหวัง โดยที่คุณให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ขอให้คุณทำในสิ่งที่รักค่ะ ขอให้คุณกลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง สิ่งใดที่คุณมี ขอให้คุณแผ่ขยายออกไป เช่นความเมตตา คุณช่วยเหลือใครได้แบบไหน คุณก็จงใช้สิ่งนั้นที่คุณมีช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แล้วคุณจะได้รับมามหาศาล ยิ่งให้ยิ่งได้รับนะคะ จำคำนี้ไว้ว่า ยิ่งให้ยิ่งได้รับ แต่ให้ในสิ่งที่คุณสามารถให้ได้ ให้ในสิ่งที่คุณไม่เดือดร้อน ให้ในสิ่งที่คนคนนั้นเขาต้องการ คุณมีอะไรก็จงให้ออกไป อย่างเช่น แม่หมอดูไพ่ชอบอ่านไพ่ อ้อชอบอ่านคำทำนาย ก็คือมาส่งต่อพลังงานดีๆ ด้วยการอ่านด้วยการทำนายไพ่ ให้กับทุกๆคนฟัง ให้กับ เอฟ ซี ฟัง ให้กับกัลยาณมิตรฟังนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นการเติมไฟเติมฝัน นี่ก็คือการสร้างบุญสร้างบารมีอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งไหนที่คุณให้ไปพลังงานนั้นจะย้อนกลับมาหาคุณแน่นอน ให้ออกไปค่ะ อาจจะไม่ใช่เงินใช่ทองก็ได้ แต่เป็นการให้ความสุข ให้คำพูดดีๆ ให้ความรู้สึกดีๆ ให้ในสิ่งที่คุณให้ได้ ให้ในสิ่งที่คุณให้แล้วมีความสุขไม่ทุกข์นะคะ เห็นไหม เมื่อคุณให้ออกไป คุณจะได้รับกลับมาค่ะ หกเหรียญ ให้ออกไปแล้วคุณจะได้รับกลับมา นี่คือ keyword ของคุณนะคะ ทรงพลังทั้งหมดเลยนะ สามใบนี้ เป็นไพ่ที่ทรงพลังมากๆ ขอให้คุณเนี่ย จงนำไปปรับใช้นะคะ คำพูดนี้ keyword นี้ กุญแจเนี้ยจะสร้างปาฏิหาริย์การเปลี่ยนแปลงให้กับคุณในแบบพลิกชีวิตแบบครั้งยิ่งใหญ่เลยนะ คุณเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ คุณจะได้รับทั้งความสุข ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ความมั่งคั่งร่ำรวย การมีปึกแผ่น การมีชื่อเสียง การที่มีคนรักคนเมตตา คนปรารถนาดีนะคะ มีแบ็คที่ดี มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูที่ดี และคุณเองอะค่ะ ในอนาคตอันใกล้นี้หรือใครที่มีอยู่แล้วนะคะ มั่งคั่งอยู่แล้ว คุณจะยิ่งมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นไปอีก ใครที่กำลังเริ่มสร้างนะคะ คุณจะกลายเป็นคนคนนี้ค่ะ วันไหนที่คุณได้รับ คุณก็จงให้ออกไป หรือวันใดวันหนึ่งในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ คุณก็จะได้ให้ คุณจะเป็นผู้ให้อย่างเต็มภาคภูมิ จริงๆ วันนี้คุณอาจจะให้ด้วยความสุข คุณอาจจะให้คำพูดดีๆ อาจจะให้รอยยิ้ม อาจจะให้ความรู้สึกดี อาจจะให้ความรู้ความชำนาญที่คุณ ที่คุณมีให้กับคนอื่น เนี่ยค่ะ วันหนึ่งคุณก็จะได้ให้ทรัพย์สินเงินทอง ในแบบที่คุณสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้โดยที่คุณไม่เดือดร้อน หกเหรียญนี่คือเศรษฐีผู้ใจบุญนะคะ เศรษฐีให้ผู้อื่นโดยที่ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องต้องการอะไรตอบแทนนะคะ ให้ด้วยความอยากให้ หกเหรียญนี่คือให้ด้วยความรักด้วยความเมตตา เมื่อคุณให้ออกไป มันก็จะมีคนอื่นมาให้คุณเช่นกัน คุณจะได้คน คุณจะได้พบได้เจอกับคู่รักคนรักที่มาอุปถัมภ์คุณ มาดูแลคุณ มารักมาเมตตาคุณ มาจริงใจให้กับคุณ นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เคยไม่ชัดเจนกับคุณก็ได้นะคะ แต่ครั้งนี้จะกลับมาชัดเจน จะกลับมาโฟกัสกับคุณ ทั้งเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความรัก เรื่องการงาน คุณจะเจริญรุ่งเรืองเช่นกันนะคะ ถ้า keyword สาม keyword นี้คุณสามารถใช้แล้วก็ปรับสมดุลนะ คุณจะได้รับความสุข ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความรักที่ดี ชีวิตที่มั่นคงแน่นอนนะคะ นี่คือ สาม keyword นะ โฟกัส รักเมตตา ให้ทั้งตัวเอง ให้ทั้งคนอื่น ยิ่งให้ยิ่งได้รับนะคะ ขอให้คุณนำไปปรับใช้นะ แล้วชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองค่ะ แล้วมันจะเป็นพลังงานสะท้อนกลับมาหาคุณเองนะคะ คุณให้ออกไปเท่าไหร่ คุณจะได้รับกลับมายิ่งกว่า เคยสูญเสียอะไรไป คุณจะได้รับสิ่งนั้นมายิ่งกว่า และคุณจะได้รับโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอเลย มันมีแต่คนอยากเอามาให้คุณค่ะ นี่คือพลังงานดีๆ นี่คือกฎแรงดึงดูด นี่คือกฎสัจธรรมนะคะ ยิ่งคุณยิ่งปล่อย คุณจะยิ่งได้รับ ยิ่งคุณให้ออกไปเท่าไหร่ คุณจะได้กลับมามากยิ่งกว่าเดิม นะคะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆนี้เป็นของคุณนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังมั่งคั่งร่ำรวย คิดสิ่งใด ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการค่ะ